ถ้าใครที่ดูช่องอาจารย์เจน ญาณทิพย์นะคะ ให้ช่วย กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และ ซับสไครบ์ เพื่อร่วมบุญด้วยกันนะคะ
อุกาสะ อุกาสะ ณ โอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอสมาทาน ซึ่งพระกรรมฐาน ขอให้คณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ วิปัสสนาญาณ จงมาบังเกิดในขันธสันดาน ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะตั้งใจปฏิบัติธรรม หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ สามหนและเจ็ดหน ร้อยหนเป็นพันหน เพื่อความไม่ประมาท ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด อิมาหังภควา อัตตภาวัง ตุมหากัง ปริจจชามิ ข้าแด่องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบกายถวายชีวิต เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอการบูชา คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ก็ขอให้ความเป็นสิริมงคล และการปฏิบัติธรรม ที่ก้าวหน้า จงบังเกิด แก่ข้าพเจ้า ด้วยเถิด พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้า เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเจ้า เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เจ้า เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า พุทโธธัมโมสังโฆ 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 สาธุ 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 อนุโมทามิ ต่อไปนะคะ เป็นภาพปฏิบัตินะคะ เอาขาขวาทับเท้าซ้าย นะคะ ถ้าใครนั่งไม่ไหวก็เก้าอี้ได้ค่ะ เอามือขวาทับมือซ้ายนะ ตัวตรงหลังตรงนะคะ การปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องเขาเรียกว่า เราหายใจเอาพื้นฐานก่อนให้เหมือนกันหมดเป็นหนึ่งเดียวก็คือ <coughs> บริกรรมหายใจเข้าพุท หายใจออกโท ถ้าเบื้องต้นสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมใหม่ๆยังไม่ค่อยเข้าใจก็คือ แนะนำว่าตอนหายใจเข้านั้น พอเข้าพุทก็คือลมเนี่ย จากปลายจมูกผ่านหทัย หทัยก็คือหัวใจนะ ผ่านหทัยเสร็จมาถึงเหนือสะดือ ตรงสะดือนะคะ นี่คือพุท พอโทก็จากสะดือผ่านหทัยและออกรูจมูกโท หมายถึงความยาวของลมเนี่ยให้ได้ประมาณนี้กำลังดี พอตอนแรกการหายใจยังหยาบ พุทโธ พุทโธไปเรื่อยๆ เขาเรียกสมถภาวนา พอจิตเราไม่คิดเรื่องอื่นนะคะ ตัดทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการงาน ครอบครัว ความรัก เรื่องอะไรวุ่นวายก็วางไว้ก่อนนะ เราจิตอยู่กับพุทโธ หายใจเข้าพุท ปลายจมูกผ่านหทัยถึงสะดือ จากโทสะดือผ่านหทัยออกปลายจมูกโท เขาเรียกว่าปฏิโลมอนุโลมขึ้นลง ให้ให้เรา เริ่มจากนี้ก่อน พอเราเริ่มไปสักพักหนึ่ง พอจิตเราเริ่ม ละเอียดละเอียดขึ้นเบาสบาย พุทโธ พุทโธ เราก็ค่อยๆนะคะ พุทโธไปเรื่อยๆ ความละเอียดนั้นก็ หยาบอย่างหยาบนะ ตอนแรกลมยังหยาบมันก็จะละเอียด พุทโธไปเรื่อยๆ ก็จะพุทโธก็จะเบาลงแล้วก็หายไป นะ เบาลงไปเรื่อยๆนะคะ ให้ตั้งใจ เดี๋ยวอาจารย์จะงดใช้เสียงนะคะ กรวดน้ำแผ่เมตตาภาษาบาลีให้ตนเองนะคะ โดยพร้อมเพรียงกัน อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข อาหังนิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อาหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อาหังอภยาปโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง สุขีอัตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทแผ่เมตตาภาษาบาลีและคำแปลให้สรรพสัตว์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ ตั้งใจเวลาเราแผ่ เราต้องนึกถึงสัตว์ด้วย ต้องปักจิต คือ เรานึกถึงสัตว์ที่เราเคยฆ่า เช่นเราเคยฆ่ามด ฆ่าปลวก ฆ่าปลา ฆ่ากุ้ง ฆ่าหอย หรือเคยกินสัตว์ประสัตว์นะคะ มากมายเข้าไปในร่างกายเราอยู่ในท้อง อยู่ในตับไตไส้พุงเรา เวลาเราแผ่ เราต้องนึกถึงพวกเขาที่เขาให้เลือดให้เนื้อ เพื่อ เพื่อสละชีวิตให้เราได้มีกำลังวังชาในการปฏิบัติธรรม เราก็ต้องอุทิศ พอพวกเขาได้รับกระแสบุญเวลาเราแผ่เนี่ย เราต้องนึกภาพตาม ตั้งแต่เด็กที่เราฆ่าสัตว์อะไรนะคะ กระแสบุญนี้มันก็จะไปถึงสัตว์เหล่านั้นที่เขากำลังจองเวรจองกรรมเราเขาก็จะได้อโหสิกรรมให้เรานะคะ ตั้งจิตตั้งใจนะคะ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดดีค่ะกระแสทุกท่านระลึกถึงภาพตามทำให้สรรพสัตว์รับรู้ถึงบุญกุศลเขาเรียกว่ากระแสบุญมันจะเป็นแสงขาวสีขาวค่ะไปถึงสัตว์ที่เราเบียดเบียนและบริโภคเข้าไปในร่างกาย ต่อไปเราจะอุทิศส่วนกุศลนะคะ เป็นภาษาบาลีบทใหญ่แบบแปลระหว่างเราอุทิศเนี่ยจิตเราก็น้อมระลึกถึงภาพบิดามารดาภาพครูอาจารย์ภาพเทพเทวาที่เรา รับถือนะคะแล้วก็รวมทั้งครูอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรอดีตชาติหรือปัจจุบันถ้าอดีตเราไม่รู้แต่ปัจจุบันเรารู้หรือเคยเคยว่าใครเคยมีกรรมกับสามีภรรยาบุตรธิดานี่ก็คือเจ้ากรรมนายเวรที่มีตัวตนบางคนนะคะบางท่านก็มีเจ้ากรรมนายเวรที่ไม่มีตัวตนก็คือเจ้ากรรมนายเวรที่มองไม่เห็นอยู่ในที่เป็นมิติทับซ้อนนะคะเราก็อุทิศส่วนกุศลรวมทั้งสัตว์ที่เราเบียดเบียนเข็นฆ่าหรือเคยกักขัง ดังนั้นกระแสบุญตรงนี้ที่เราหลังจากปฏิบัติธรรมแล้วก็จะไปถึงบุคคลที่เราอุทิศให้ด้วยนะคะให้ทุกท่านตั้งจิตตั้งใจ อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทังเมคุรุปัชฌายาจริยานังโหตุสุขิตาโหตุคุรุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทังเมสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญต่อไปกล่าวตามนะคะ อิมินาบุญญกัมมีนะ ด้วยเดชะแห่งผลบุญ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ทำสำเร็จแล้ว ในวันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศบุญนี้ ให้แก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และดวงวิญญาณ สัมภเวสีทั้งหลาย เปรตทั้งหลาย ที่อยู่ณสถานที่ วัดบุพาราม แห่งนี้ที่อยู่ใกล้ก็ดี อยู่ไกลก็ดี รู้จักก็ดี ไม่รู้จักก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลาย จงได้รับอานิสงส์ที่ข้าพเจ้าได้อุทิศบุญไปให้นี้ หากท่านใดที่มีความทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ หากท่านใดที่มีความสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ทั่วทุกท่านเถิด พุทธังอนันตัง ธัมมังจักกวาลัง สังฆังนิพพานัง ปัจจโย โหนตุ สาธุ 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 อนุโมทามิ